สวัสดีครับพบกับผมเขียนดีโปรเกมนะครับผม วันนี้นะเราอยู่กับเกม Roblox กับระดับที่มีชื่อว่า Generic Roleplay Gaem ว้าว
เอ็มว้าว
ต้องตบมือไหม
วันนี้นะครับผมเรามีแขกรับเชิญนะครับผมก็คือคุณ Idea Injet TV Channel นะครับผม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีมิสเตอร์ทรีแล้วก็มิสเตอร์เซเว่นนะครับ
เรียนที่ ขายอย่าง
เออ
แล้วก็บาบาเลียนมาแล้ว
เฮ้ย บาวาเรียนมาแล้ว
เฮ้ยปล่อยให้มันเอาค่ะ
เฮ้ยเรายังไม่มีค้อนเรายังไม่มีค้อนทำประตู
อย่าเพิ่ง
ยังมีเงินตั้ง400ก็ซื้อดิ
ใครจะเป็นคนขายอะ
ทุกคนครับ เดี๋ยวถ้ามันหมด
อ้าว ตกอีก
วิกฤตโควิดเมื่อไหร่
น้ำท่วมน้ำท่วม
โอ๊ย
ขึ้นมาขึ้นมาน้ำท่วม
ใครก็ได้
ขึ้น
หมด
มาขาย
ไปอยู่บน
วิกฤตโควิด
ค้อนให้ฉันก่อนเถอะ
อุ้ยขึ้นไปอยู่บนบ้าน
โอเคทุกคน
จะได้หนีแล้ว
เดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่เมืองสงบสุขกันแล้วแล้วกันนะครับหนึ่งเปิด โอเคครับทุกคน มาเราก็จะมาช่วยกันทุบบ้านนะครับ คือบ้านเนี่ย คือมันพังอยู่นะ เราก็ต้องมาช่วยๆกัน
อ๋อมันต้องสร้างบ้านด้วยเหรอ
เราไม่มีค้อนค่ะทุกคน
โอเค
ใครก็ได้
เรียบร้อยแล้วไอเดี
ไปซื้อไปเป็นคนงานซื้อค้อน
ยซื้อบ้าน ไอเดียซื้อบ้านไอเดียเข้าบ้าน
ฉันไม่มีค้อน
ไม่เป็นไรไอเดียเข้าบ้าน โอเค
อ่ะ
บ้านก่อน
ไอเดียก็จะมีบ้านนะครับทุกคน เราก็
เอ๊ะเรามีบ้านแล้ว
จะเก็บเงินไอเดียนะครับ
เก็บยังไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องรอแป๊บหนึ่ง คุณนางไม่ต้องมาแย่งเก็บนะ ผมจะโชว์ให้คนอื่นดูว่ามันทำยังไง
ทุกคนเรามีบ้านแล้ว
แต่ว่ายังจะโดนเก็บภาษีหลอกแดกตังค์อี
บ้านใหญ่ว่ะ
อ้าวผู้นำมาเข้าบ้านเอาตังค์ไอ้
รัฐบาลเอาตังค์เรา ใครก็ได้ขายค้อนให้เราหน่อย
ได้เดี๋ยวเราไปขายให้ไอเดียไป เพื่อเป็นการรอกว่าไอเดียจะมีหนี้สิน
เดี๋ยว
รีบมีหนี้สินเลยเราจะได้รีบเก็บ
เมื่อกี้กูเห็น
พันลงให้รวยนะ
เมื่อกี้กูเห็นน้ำขุ่นๆสีขาวๆอยู่ในหม้ออันใหญ่ๆตรงนั้นข้างๆไอเดีย
มันอะไรอะอะไรอะ
ขุ่นๆสีขาวๆมันคือหญ้าไงไม่เห็นเรามันเป็นสีขาว
เสบียงข้าวอาหาร
มันเป็นหญ้าหญ้าทุกสี มั่ว นู่นบ้านสองชั้นว่ะ
ไอเดียมาช่วยกันมา
อุ้ยอุ้ยเกมมันอัปเดตบ้านสองชั้นเหรอ
คุณขาวๆก็แป้งไง
เมืองเราจะได้อุดมสมบูรณ์
มึงจะโง่สร้างบ้านนะ งานตรงนี้ไม่รู้ให้
ไม่ครับไม่ครับ
ลุงตูวิบเอ้ย ไม่เอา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 
ถ่ายคลิปอยู่นะเขียนนี้
ต้องมีนะนะต้องมีนะ
<laughs>
<laughs> ข้างในอาจจะบินได้ อุตส่าห์มีประมาณ90กว่าซับ จะ100แล้วอ่ะ
แต่พวกเราอ่ะ
ใจด้วยนะ
แค่นะ
พูดแบบนี้ได้มันไม่ผิดหรอกเพราะว่าพวกเราอ่ะทำไอ้นี่ไงเพราะพวกเราตั้งในคลิปเราว่ามันเป็นไม่ใช่สำหรับเด็กไง
อ๋อ ใช่ใช่เราก็ตั้งเหมือนกันไม่ใช่สำหรับเด็ก
แต่พวกเราก็ยังเป็นเด็กอยู่นั่นเองไอเดียคนละบ้านกันคนละบ้านกัน
ลุงเซตบอกว่าลุง เซตบอกว่าลุงตด
จะได้เสร็จจะได้เสร็จ
เออเออได้ได้ได้
รู้เจ็บ
ข้าวจะหมด
Hammer use the
โลโลโล
แค่สร้างบ้านเงาเวลา
hammer
ทาง
คนนี่คือเซ็งรวย
เราได้
ลดราคาข้าวหน่อยละกันผู้นำได้ใจ
ทางผู้นำ
เฮ้ย ผู้นำเมื่อกี้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกลับ
คือว่า
เรารู้ไหมว่าเรายังทำไม่เสร็จ
อาจจะมีเสียงแอคโคนิดนึงนะครับทุกคน
ทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เล่นนานเราเอออะ
ค่าอาหารให้เหลือ5 บาทเราจะได้พอเพียง
อาจจะมีเสียงแอคโคนะครับผมทุกคนไม่ต้องสนใจนะฮะ
เราไม่ได้เสียงอะไรเลยอะ
เราได้ยินเสียงแอคโค ใครก็ได้รับค่าข้อมูลหน่อย
ใครก็ได้บอกฉันทีทำไมฉันถึงอยากร้องเพลง
อย่าร้องนะ
เอ้า
นี่แหละบ้านเราเอง
ที่สอง
เอ้าบ้านแสนดีเหรอ
เฮ้ย มาช่วยรักษาบ้านเราหน่อย
เฮ้ยบ้านแสนดีเหรอ
เฮ้ยไอเดียมีค่าเงินแล้วครับทุกคนนี่4
ทำไมเราเข้าบ้านแสนดีไม่ได้
บาท เก็บเลย เย้ได้เงิน4 บาทแล้ว
แล้วผมเข้าเมืองหน่อย
ไอเดียก็จะเสียเงิน 4 บาทใช่ไหม
เราโดนโดไป4 บาท อ่ะ
โอเค เก็บอีกเก็บอีก
เดี๋ยวสิ เงินเขาจะหมดแล้ว
เป็นหน้าที่อาชญากรเลยเหรอน่าสนใจ
โอเคครับทุกคนนะ วันนี้นะเราก็เป็นเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเขียนดีโปรเกมแล้วก็ช่อง
กดให้เราด้วย
Idea Injet TV Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ